สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะตื่นแต่เช้าเลยจ้ะ มันแบบว่ามันยังบ่ได้คุ้นเนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้นก็เลยสิมาถ่าย
นี่เดี๋ยวขาวพิษพิษ
ฮะ
ขาวมาเลยนะ
ไสล่ะ
มามันมีเขากินแล้วเว้ย
บ่
เอ้ยมันมันสี่มือห้ามือแล้วได้เด่น
นี่บ่ โอ้มันดีใจ
เอ้ย
นานคือเป็นจั่งซั้น
ไอ้จังสิตัวเนาะ
นานคือบาด <laughs>
โอ้ยมันมากัดเอากระดอกกระเดียมันมากัดกันมากัดแห้งเลยหมาตัวนี้
เออ เบิ่งบรรยากาศอีสานจ้ะพี่น้องบรรยากาศบ้านนอก
เขาแห้งเมิดอยู่ถ้วยอยู่จานนั่นเอิ้นหาจังได๋ก็บ่นี่อะไรหิแมงบ่ไปมันบ่เมื่อเอาต้องมาแม่
ตีสาวว่าซั่นบ่เมือฮอดเรือนบ่เมือฮอดช่อง โอ้ย น้อ ไปติดผู้สาว
พาไปหาหมอ
นั่งลงนั่งลงอย่าอย่าอย่าเหม็น เว้ย บาดหมด
อีอีอีพีดมันฉีดอันใส่หูมันเว้ยมันโตมื้อนั้นพอพอพาไปหาหมอนี่มันดิ้นที่เราไปฉีดอันบักเห็บใส่หูมันยายาฉีดหมดนะมันละดิ้นมันห้องมันดิ้นที่ละมันมันอันนี้หมดเนี่ยมันไปละวันนี้ก็เลยพาไปหาหมอไปขามัดอีหยังอีหยังนั่นล่ะ
สิอิหยัง อ๋อ อืม
ตัววันนี้ก็ฉีดยาให้มันบ่กล้าจับแล้วเว้ยบักบักอาจมันก็พอพอไปจับมาเมียพีดว่าโว้ยพอพอมันอยู่ทางในนะเข้าไป <laughs> มันจะอย่างว่าเว้ย
<laughs>
มันเอาไปสีใส่หูมันเว้ย
เออ ไปฉีดสิ
มันก็ดิ้นตายไปแล้วป่านนี้แนว
เฮ็ดไปแต่ทีปทั่วแดนเนาะ
โอ้ยยังว่ามัน
ไคตั่วมันบ่ตาย
บัดนี้มันก็เลยบ่ฉีดอีกเอามายามาให้มันจั่งใดล่ะมันก็มาคือเก่ามันมากัดกันเว้ย
อืม
มาคือห่านี่คันเพิ่นบ่ติดหมาแม่มันก็อยู่แต่เรือนบ่ไปไสดอก
พ่อเพิ่นกำลังผสมปูนสิปูกระเบื้องจ้ะ เรือนเฮ็ดก็บ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะ น่ะเฮ็ดยังบ่ได้แล้วอยู่ บ่ทันได้ทาสีทาหยังอยู่
แล้วแล้วเฮายากเฮาเดี๋ยวมันบ่ได้
เออ ค่อยเฮ็ดไป
ต่อเนื่องแนวนั้นแนวนี้แนวนี้มันบ่เดียวเว้ย
พอดีล่ะพ่อเลาก็เป็นช่าง เป็นช่างแบบว่าปูกระเบื้องปูหยังได้นะพี่น้อง ก็เลยบ่ต้องจ้างคนเฮ็ด เออ เฮ็ดหยังน้อพู้น บ้านโคกเทียมนะคะ ข้อยอยู่บ้านโคกเทียมจ้ะพี่น้อง บ้านโคกเทียม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหรวย บรรยากาศบ้านๆจ้ะ นั่นเป็นถนนใหญ่ไปไปเส้นนาจะหรวย ไปทางพุ่นจะไปไปน่าจะลอยไปเส้นทางพุ่น อันนี้มีแต่ ยุงมันมียุงย้อนมันมีป่าเนี่ย บ้านหลังนี่เป็นบ้านที่พี่สาวสร้างไว้จ้ะถ้าย่างไปหม้องนั่นก็เป็นบ้านแม่ประมาณ นาทีหนึ่งก็ฮอดแล้วพี่น้องย่างไปเป็นบ้านแม่ข่อย บ้านหลังนี่ พี่สาวสร้างไว้เพื่ออั่น quarantine ว่าซั่น <laughs> เพื่อแบบว่าเขาให้กักตัวนะ แต่ว่าดินเนี่ยดินเนี่ยเป็นดินข่อยซื้อแต่ว่าบ้านเป็นพี่สาวสร้างเนาะค่ะ บัดทีนี้พวกพวกหมู่ข่อยมาพวกข่อยบ่มีบ้านอยู่เนาะก็เลย มาอยู่บ้านหลังนี้ก่อนตอนที่แรกว่าพี่สาวว่าจะซื้อต่อที่ดินหม้องนี้เนาะค่ะว่าจะซื้อต่อข่อยบัดทีนี้เอาไปเอามาพี่สาวก็เลยว่า ให้ข่อยมาอยู่ บ้านหลังนี้แล้วก็เอาบ้านหลังนี้ให้หมู่ข่อยเลยก็พอดีจ้ะ มาอยู่บ้านหลังนี้ก็หลังน้อยๆพออยู่จ้ะพี่น้องเอาแต่พออยู่ก็พอว่าแต่มีหม้องนอนหม้องเขาอาบน้ำก็ อยู่ได้แหละเนาะค่ะบ่หวังสิแบบว่าเอาบ้านหลังใหญ่หลังโต เพราะว่าเราเคยอยู่แบบห้องเช่าตั้งแต่อยู่ กรุงเทพก็บ่ได้อยู่หลังใหญ่หลังโตพี่น้องเช่าห้องละ สองพัน ห้องสี่เหลี่ยมก็ยังอยู่ได้เนาะ อืม ก็จะซื้อผักมาปลูกทางนี้จ้ะซื้อผัก มาปลูก เนี่ย ซื้อผักซื้ออันนี้มาปลูกเพื่อได้กินเพื่อว่าบ่ต้องซื้อ ฮอดแต่บ้านเราแต่เฮ็ดแล้ว ใหม่ๆจ้ะ พวกหมู่ข่อยล่ะเราแต่ได้มาอยู่ ยังบ่มีไผมาอยู่มีแต่หมู่ข่อยมาอยู่ นี่จ้ะ อันนี้เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าแล้วก็ไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาเมื่อวาน ห้องก็บ่มีดอกจ้ะนอนแบบนี้ล่ะโล่งๆเนาะอยู่สองคนก็อยู่แบบง่ายๆเป็นห้องน้ำเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะเนี่ยพ่อเลาสิมาปูกระเบื้องห้องน้ำหม้องนะ กับหม้องนี้อันนี้ครัวก็ยังบ่ได้ปูกระเบื้อง ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง บ่ค่อยหนาวค่ะ อากาศก็พอดีบ่บ่ร้อนบ่หนาว ที่มีตะแคร่นั่งเล่น ตะแคร่มีสองแคร่ นี่แคร่หนึ่ง ก็เดี๋ยวเอาสาดมาปูนั่ง เอาสาดมาปูนั่งก่อน เอาสาดไปใส่เนาะบัดทีนี้ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องมาพอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะ